สิวขึ้นทั้งที่ดูแลผิวทุกวัน ร่างกายเพลียทั้งที่พักผ่อนเต็มที่ เคยไหมพยายามทุกทางแล้ว แต่ร่างกายก็ยังไม่ดีขึ้นสักที บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผิวหรืออยู่ที่อาหาร แต่อยู่ที่ลำไส้ของเรานั่นเองค่ะ ในลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์นับล้านตัวทำหน้าที่เหมือนผู้คุมสมดุลในร่างกาย ควบคุมการย่อย การขับถ่าย และก็ระบบภูมิคุ้มกัน แต่เมื่อจุลินทรีย์ที่ดีลดลง ร่างกายก็เริ่มส่งสัญญาณจากภายในสู่ภายนอก ทั้งสิว ผิวหมอง หรืออาการอ่อนเพลีย โพรไบโอติกจากยูซาน่าภาษาจุลินทรีย์ที่ดีที่ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวางมากที่สุดในโลก ทั้ง Bifidobacterium บี บี สิบสอง Lactobacillus rhamnosus แอล จี จี โดยทั้งสองสายพันธุ์นี้สามารถทนความเป็นกรดในกระเพาะ และเดินทางไปถึงลำไส้ได้ เพื่อการเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนที่ดีของแบคทีเรีย แต่สิ่งที่ทำให้ยูซาน่าโพรไบโอติกแตกต่างคือ การให้จุลินทรีย์ที่มีชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ซี เอฟ ยู ต่อซอง ซึ่งเป็นปริมาณมากพอที่จะเสริมกองทัพจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ช่วยฟื้นสมดุล สร้างแนวป้องกันให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น เมื่อจุลินทรีย์ทำงานอย่างสมดุล คุณก็จะรู้สึกได้ ขับถ่ายดีขึ้น ภูมิคุ้มกันดีขึ้น ผิวพรรณใสขึ้น ร่างกายสดใส สดชื่นกลับมามีพลังอีกครั้ง USANA Probiotic สมดุลที่เริ่มจากภายใน เพราะสุขภาพที่ดีต้องเริ่มจากจุดสำคัญที่สุด ก็คือลำไส้ของคุณนั่นเองค่ะ